สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่จัตติ ความเท่าเทียมความยุติธรรมกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอเป็นพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอนะมีพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งมีบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างมีคนที่ทิ้งให้เราโดดเดี่ยวมีคนที่ทิ้งให้เราเหน็บหนาวในวันที่เราแคร์เขาในวันที่เราเอาใจใส่เขาเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเพื่อเขา The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มันเหมือนกับการที่มีสิ่งที่แตกหักพังกันออกไปก็ได้นะหรือการจบกันออกมานะครับมีพลังงานไพ่ Eight of Wands เป็นพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจในความคิดของคุณว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ยุติธรรมกับเรานะมีพลังงานไพ่ King of Cups ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำ นะเป็นพลังงานไพ่ความเอาใจใส่การดูแลความห่วงใยคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลเขาเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่คอย take care เขาถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกในตอนนี้คุณกลับมาถือความรู้สึกคือการกลับมาถือหัวใจของคุณไว้ถ้วยใบนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่านะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์หรือการที่กลับ มาคิดในตอนเนี้ยเหมือนการกลับมามีสติในตัวของเราเองมีคนที่อาจจะปล่อยให้เราโดดเดี่ยวหรือเป็นพลังงานการที่เรากลับมามีสถานะที่โสดในตัวของเราก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่สี่ดาบเป็นพลังงานความนิ่งความเงียบหรือการปิดกั้นหรือการบล็อกหรือการมีกำแพงหรือการที่ในตอนนี้เหมือนกับการที่คุณกลับมานิ่งในตัวของคุณเองมากขึ้นนะครับ มีพลังงานไพ่ในความคิดของคุณเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ปิดบังมีคนที่ซ่อนเร้นกับกันในความรู้สึกก็ได้หรือเป็นพลังงานไพ่ความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณหรือการที่มีอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยอุปสรรคจะคลี่คลายปัญหาหรือความชัดเจนในตัวของคุณเองเนี่ยการฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาด้วยความชัดเจนด้วยสิ่งที่คุณเด็ดเดี่ยวกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎมีไพ่พลังงานไพ่แห่งการเดินทางชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ทหารตำรวจได้นะครับมีพลังงานการที่ในกรกฎเนี่ยคือการที่คุณกลับมาเข้มแข็งขึ้นก็ได้กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่อดทนมามากพอแล้วก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่คำมั่นคำสัญญาที่กลายเป็นคำพูดที่ว่างเปล่าคนที่สัญญากับเราไว้ทำให้เราเสียใจทำให้เราผิดหวังกับการกระทำของเขานะครับมีพลังงานไพ่ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมีความมั่นใจมีความที่เหมือนการที่คุณเป็นคนที่เอาใจใส่หรือความทุ่มเทถึงอนาคตในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่เจอร่านะเจอร่านี่เป็นพลังงานของไพ่ผลลัพธ์ของการกระทำช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวความสุขความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองที่เริ่มต้นด้วยตัวของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่เซลติคอนพลังงานของไพ่10ใบคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานของไพ่การที่ความรู้สึกที่คนคนหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องพังไปมันยังมีความหวาดระแวงกับคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเราหรือเป็นพลังงานการที่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องแตกหักพังไปเขาอาจจะมีการที่กลับมาขอโอกาสหรือคำมั่นคำสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรมีคนที่นอนไม่หลับในคืนนี้ก็ได้นะที่เป็นพลังงานการที่เขานอนไม่หลับเขาคิดเยอะเขาคิดมากในตอนนี้ของเขาอยู่กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆนะในวันที่เขาคิดทบทวนในบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของไพ่ King of Wands นาราชาแห่งไฟคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในเรื่องการงานความทุ่มเทของคุณคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้วพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะห่วงใยพ พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรัก The Hermit นะครับมีพลังงานของไพ่7ไม้เท้า เป็นการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง หรือการบล็อกการติดต่อ การสื่อสาร การแข่งขันในตัวของคุณเองก็ได้กับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานของความมั่นใจความมั่นคง ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีการที่เป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนของคุณนะในเรื่องการเงิน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองในความนิ่งของคุณในตอนเนี้ยเหมือนคุณกลับมานิ่งมากขึ้นเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วมีพลังงานไพ่ Judgment ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น หรือการตื่นรู้หรือการหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรม หรือมีพลังงานของคนที่อยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณก็ได้นะ เป็นอนาคตการลงหลักปักฐานคุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคต เคยวาดหวังถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะมีพลังงานของไพ่ความเติมเต็ม ความเป็นครอบเป็นครัวมีคนที่คิดถึงวันเก่า มีคนที่คิดถึงวันวาน ที่คุณกับเขาเคยสร้างอนาคตความเป็นครอบเป็นครัวด้วยกันนะมีพลังงานของไพ่ความจริง ความชัดเจนของคนคนหนึ่งมีคนอดีตที่ผ่านมา อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะเพราะมีพลังงานของไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ของคนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานนะครับ มีพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นในตัวระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง The Emperor The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุน คนที่เกื้อกูล คนที่เข้าใจ คนที่ห่วงใย คนที่พร้อมที่จะดูแลในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่กัน มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่หงุดหงิด เป็นฝ่ายเขาที่วาวุ่น เป็นฝ่ายเขาที่กลัวที่จะเสียคุณไปจริง ๆ ก็ได้นะ มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ในตอนนี้เหมือนกับการลังเลหรือการตัดสินใจ หรือการที่คุณยังมีความ ผิดหวังกับใครสักคนหนึ่งยังลังเลอยู่ก็ได้นะ ถ้าเขากลับเข้ามาอีก คุณจะยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความทรมาน หรือมีการที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามาแก้ไขกับปมและปัญหากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ เป็นฝ่ายคุณที่เดินหันหลัง เป็นฝ่ายคุณที่ถอยจากมา ในวันที่คุณเดินหันหลังจากเข้ามาในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึง มีคนที่อ้อนวอน มีคนที่วิงวอน ขอร้องให้คุณกลับมาน่ามีพลังงานไพ่ความอึดอัด หรือกับปัญหาในตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่กล้าที่จะบอกให้เรื่องนี้ให้กับใครได้รู้ก็ได้นะ ในตอนเนี้ยความอึดอัดของเขา ความสับสนของเขา ในตอนเนี้ยเหมือนการที่ขาดคนที่เคยห่วงใยขาดคนที่เคยให้กำลังใจเขาคอยให้คำปรึกษา คอยดูแลคอยห่วงใยในวันที่เขาเศร้า ในวันที่เขาไม่สบาย คุณก็อยู่เคียงข้างเขานะครับ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้เป็นพลังงานของไพ่คนที่เกิดวันเสาร์ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้นะหรือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือเขาคนนั้นไปเรียนรู้โลกใหม่ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไปในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่คุณนะคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่เอาใจใส่เขาคุณคือคนที่เป็นคู่เขาจริงๆในตอนเนี้ยคนเก่าอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะมีพลังงานไพ่ King of Coin นะครับเป็นพลังงานไพ่ King ถือเหรียญ คนคนนี้อาจที่เป็นคนที่มีอีโก้มีฟอร์มเยอะมีฟอร์มมากในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่รอคอยคุณอยู่หรือการกลับมานิ่งในบัลลังก์ของคุณในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดทบทวนกับเรื่องราวกับสิ่งต่างๆที่เขาเป็นฝ่ายที่ทำผิดไปในวันที่เขาอยากกลับมาง้อคุณคุณจะให้โอกาสเขาได้มาสร้างอนาคตเรียนรู้ด้วยกันอีกหรือเปล่ามีพลังงานของไพ่ Page of Wands การเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขาหรือเป็นพลังงานของไพ่คนห่างกันหรือคนต่างกันโดยระยะทางหรือคนต่างกัน อยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะในตอนเนี้ยคนคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความขยันหรือการโฟกัสถึงเรื่องอนาคตในเรื่องการงานของเขาเขาอาจจะกำลังที่จะพิสูจน์ตัวเองกลับมาเพื่อดูแลคุณห่วงใยคุณเอาใจใส่คุณ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำเป็นพลังงานของไพ่คู่คนที่เคยห่วงใยคนที่เคยดูแลคนที่เคยพร้อมที่ดูแลในหัวใจซึ่งกันและกันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงดีคนที่ห่วงใยเขา Queen of Cup เนี่ยคนที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะเอาใจใส่เขาทุกๆอย่าง The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะเป็นพลังงานของไพ่คำอธิษฐานหรือเขาอาจที่เป็นอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาก็ได้นะหรือเป็นพลังงานของไพ่พระเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานของไพ่การตื่นรู้การคิดได้ในตอนนี้ของเขาการคิดเยอะความคิดมากในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ ห่วงคุณอยู่เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณมากเป็นฝ่ายเขาที่ยังลืมคุณไม่ได้คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดอนาคตความเป็นครอบเป็นครัวด้วยกันนะในตอนนี้มีคนที่เหมือนกับความรู้สึกที่เคยพูดคุยเขาคิดถึงนะในตอนนี้มีพลังงานของไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจอยากกลับมาขอโทษพูดคำว่าขอโทษกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาในวันที่เขาไม่แคร์คุณในวันที่เขาไม่สนใจคุณในวันที่เขาทำให้ถ้วยและความรู้สึกของคุณต้องพังไป ตอนนี้เขารู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นยังไง เขารู้แล้วว่าความเหน็บหนาวเป็นยังไง ในวันที่ไม่มีคุณที่คอยเคียงข้างเขา The Tower คนที่เกิดวันอังคาร The Tower นี่คือการที่แตกหักหรือการจบหรือการพังกันออกมา มีพลังงานไพ่ความตั้งใจความทุ่มเท คนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังที่จะลดอีโก้หรือเป็นพลังงานของไพ่คนที่เจ้าร้อนใจร้อนเจ้าอารมณ์ก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles คนที่แอบสืบแอบส่องอยากทักทาย อยากติดต่อกลับเข้ามา เขาก็ยังส่องคุณอยู่นะ เขาแอบมองคุณอยู่นะครับ มีพลังงานของไพ่ หกถ้วยคนเก่าๆ คนเดิมๆ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ด้วยสัมผัสของคุณ คุณเคยเรียนรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงการกระทำ คุณรู้ถึงความรู้สึก คุณรู้ถึงคำพูดโกหกของเขาก็ด้วยก็ได้นะ เป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะครับเป็นไพ่ของเส้นทางแห่งชัยชนะโอกาส ความเสมอต้นความเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Eight of Wands การเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่ปรับปรุงตัวของเขาเองนะมีพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของผลแห่งการกระทำหรือเป็นพลังงานของไพ่คู่คนที่คุ้นเคยพรหมลิขิตหรือบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยหรือคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมาก็ได้นะ ในตอนนี้มีพลังงานของไพ่คนเก่าๆอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงห้วงวันเวลาเก่าๆคนที่คุ้นเคยคนที่ดูแลคนที่ห่วงใยคนที่เคยเป็นคู่กับเขาควีนเหรียญคิงเหรียญคนที่พร้อมที่สร้างอนาคตไปด้วยกันคนที่มีความหวังคนที่มีความฝันคนที่จะมาทำทุกอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้มีคนที่จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างการกลับมาของเขาคนนั้นเขาจะมาเหมือนกับการที่ทำเพื่อคุณพิสูจน์ในตัวของเขาเองทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะเอาใจใส่พร้อมที่จะปกป้องในตอนนี้มีคนที่อยากจะกลับมามีแนวคิดเดียวกันการกลับมาปรับความเข้าใจการกลับมาเหมือนคนคนที่เข้าใจในหัวอกกันละกันก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่จะพยายามทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่เดอะมูนนะเขาคิดถึงคุณมากนะในตอนเนี้ยเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงเขายังลืมคุณไม่ได้เขาเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ The Hierophant มีพลังงานของไพ่ความเสียใจเขาอยากกลับมาเหมือน กอดกับความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาเหมือนความเอาใจใส่ที่คุณเคยมอบให้กับเขานะมีพลังงานไพ่7เหรียญการรอคอยเป็นฝ่ายเขาที่รอคอยให้คุณเปิดโอกาสหรือการให้เขาได้ทักทายเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ผลิบไม้เท้าความแบกภาระความรับผิดชอบความทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตอนเนี้ยเขาจะกลับมาเหมือนความทุ่มเทของเขามีพลังงานการปิดกั้นความลังเลความไม่แน่ใจหรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่ยังมีปัญหากันเรื่องอารมณ์อยู่ด้วยก็ได้นะหรือการที่ให้อารมณ์ดีก่อนค่อยเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่รักคุณอยู่มีคนที่คิดถึงคุณมากในวันที่จบกันออกไปเขารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณเป็นยังไง The World นะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้หรือเขาไปเรียนรู้กับคนของเขามาก็ได้นะในการเรียนรู้ในครั้งเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาอาจจะอยากกลับวนกลับมาเพื่อเรียนรู้กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเขาจะไม่พลาดทุกโอกาสที่คุณมอบให้กับเขาในการติดต่อการพูดคุยการทักทายเขาเหมือนจะไขว่คว้าโอกาสที่คุณมอบให้กับเขานะในวันที่คุณถอยออกมามีคนที่ นอนเศร้าใจก็ได้นะนอนคิดถึงคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวคุณเอง The Chariot นะครับเป็นพลังงานของไพ่ ความ ที่เหมือนกับการที่ดูแลและเอาใจใส่ความอดทนทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่ต่างฝ่ายต่างมาเหมือนทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือเป็นพลังงานการ take action ในครั้งนี้ของเขานะครับมีพลังงานไพ่ Queen of Wands นะมีพลังงานของไพ่ Victory มีพลังงานของไพ่ความผูกพันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์เขาเป็นฝ่ายที่จะ คิดได้ในตอนนี้ก็ได้นะหรือการที่เขาคิดถึงความรู้สึกที่คุณเคย ดูแลและความห่วงใยของคุณนะกงล้อแห่งโชคชะตามีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณนะกงล้อที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปในทุกวันเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันนะครับของพลังงานของไพ่ของชาวธาตุดินนะขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะขอเช็คพลังงานของไพ่5เหรียญนะครับในวันที่เขาไม่สนใจคุณในวันที่เขาไม่แคร์คุณในวันนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่แคร์เขา ว่าใครคือคนที่เอาใจใส่เขา ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะตามหาความรู้สึก จะไขว่คว้าทุกโอกาสที่คุณมอบให้กับเขา มีพลังงานการที่ความคิดได้หรือการทักทายติดต่อเข้ามาเป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้า การแบกภาระหรือความรับผิดชอบในช่วงนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณทุ่มเทเต็มที่ในออฟวานการเดินทาง หรือคนที่ห่างกันไป ในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่ Devil นะ ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความพันธนาการ ความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานไพ่ในความในตอนนี้มีคนที่หวงแหน มีคนที่ร้อนรนในหัวใจของเขาก็ได้ ในวันที่คุณนิ่งเฉยชาจากเขามาก็ได้นะ ในตอนนี้คุณจะดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันปัจจุบัน คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของคุณเองแล้ว มีพลังงานไพ่ Two of Cups มีพลังงานการความแข่งขันความทุ่มเท หรือคุณอาจจะไม่มองย้อนกลับไปในอดีต คุณเปิดโอกาส หรือคุณเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ชาวกันลัคนากัน ความจริงความชัดเจนนะ ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะ The Devil ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักดวงที่มีเสน่ห์ ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่สี่เหรียญ การรอคอยการเฝ้ารอสี่ดาบ เป็นไพ่ของความนิ่งในตัวของคุณเอง มีคนที่ในที่คุณนิ่งเนี่ย มีคนที่คิดถึง มีคนที่ จะเหมือน หาโอกาสที่ได้พูดคุยหรือได้ปรับความเข้าใจกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ความทุ่มเท มีพลังงานไพ่ Judgment นะ เป็นพลังงานไพ่ Judgment เนี่ย เป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ Judgment คือการที่คนที่ยังไม่ หมดผลวิบากกรรมร่วมกัน หรือเป็นพลังงานการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดก็ได้ เขายังตัดคุณไม่ขาดด้วยรักด้วยความผูกพันที่คุณกับเขามีด้วยกัน มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับ ของชาวธาตุดินกันย์ พฤษภมังกรหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ